ครั้งหนึ่ง เศรษฐีผู้มั่งคั่งนามว่า รวยล้น มีมิตรสหายรายล้อมมากมาย ทุกคนต่างยกย่อง สรรเสริญ และร่วมสังสรรค์ เมื่อเขามีทรัพย์สมบัติ แต่แล้วโชคชะตากลับพลิกผัน ธุรกิจของเขาพังทลายลง เศรษฐีรวยล้นกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว
เมื่อความมั่งคั่งจางหายไป มิตรสหายที่เคยรายล้อมก็พลันจากไปทีละคน
ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วย เศรษฐีรวยล้นรู้สึกเดียวดายและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เขานั่งทอดถอนใจอยู่ริมแม่น้ำ สับสนในคุณค่าของชีวิต ทันใดนั้น เพื่อนเก่าแก่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพียงชาวนาผู้ถ่อมตน แต่มีจิตใจเมตตาได้ปรากฏกายขึ้น เขาไม่ได้นำเงินทองมาให้ แต่เขานำคำปลอบโยนและแรงใจ มอบที่พักพิงง่ายๆ และชวนเศรษฐีเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน เศรษฐีรวยล้นมองเพื่อนชาวนาด้วยความซาบซึ้ง น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาไม่ได้โศกเศร้าเพราะทรัพย์ที่หายไปอีกแล้ว แต่กลับซึ้งในสัจธรรมที่ว่า เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก มิตรภาพที่แท้จริงไม่ขึ้นอยู่กับฐานะ แต่ตั้งอยู่บนความจริงใจ เมตตา และการไม่ทอดทิ้งกันยามยากลำบาก
ในวินาทีนั้นเอง ใจเขาก็พลันสงบเย็น พบความสุขที่แท้จริงภายใน